วันนี้เที่ยวใกล้บ้านกับหมีพาเที่ยว อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และติดตามช่องเราด้วยนะคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่อำเภอเนินมะปรางกันนะคะ คือไม่จะขับรถแต่ไม่มีที่ขับรถนะคะทุกคน
หนีบมือ
สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครแวะมาจังหวัดที่พิษณุโลกเนี่ยก็อย่าลืมมาเช็คอินที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของอำเภอเนินมะปรางได้เลย คาเฟ่ที่นี่ถือว่ากาแฟก็รสชาติดีและกลมกล่อมแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแถมบรรยากาศตอนเนี้ยถ้ามาตอนสักประมาณ 11 โมงนี่คือร้อนแล้วนะคะ แนะนำว่าก่อน 10 โมง ต้องมาถึงที่นี่ ไม่ฉะนั้นเราจะร้อน ต่อกันไปเลย
ทำ YouTube อยู่ไง
อาเจี๊ยบให้พ่อถ่ายวิวด้านหน้า มันเป็นการสั่นไม่ต้องกลัว
อ๋อโอเค
พ่อถ่ายวิวรถให้หน่อย ถ่ายถนนให้หน่อย
หลับไปมั้งน่ะ
เอา ต่อวันหลับ
อันน่าถือ
ถ่ายวิวให้หน่อยพ่อ
แล้วก็แบบเขาเรียกว่าแพนไป
ถ่าย
รอบๆแพนซ้ายแพนขวาแพนคนขับด้วย
จอไป ไม่ต้อง พ่อจับขาที่ต่อไปพ่อจับ
เวลาเราเดินไปเที่ยวมันจะสั่นใช่ไหมอันนี้จะช่วยไม่กันการสั่นได้ เวลาถ่ายวิดีโอไลฟ์สดเนี่ยเราสามารถตั้งได้ว่าเวลาเราหันไปทางไหนกล้องก็จะตามไปด้วย ไม้มันก็จะตามไปด้วย
นี่ อาจารย์ชายถ่ายด้านนี้ด้วยอาจารย์
เนี่ย
นี่
ถ่ายได้ด้วย
เขาเนี่ย
เขาสวยเขาสวย
เพราะถ่ายรถบรรทุก
นี่อันนี้อาจารย์
มีแต่เดินทำดอกไม้นะวางหินปูนแบบนี้แสดงว่า
แถบนี้มันจะมีหินปูนอย่างนี้เยอะ
เออแสดงว่าเขาเตรียมปีใหม่เนี่ย
ทางนี้สวยทางนี้สวยทางไหนสวยถ่ายด้วยนะ
คุณก็ถ่ายไปเรื่อยสิเออ
ถ่ายเรื่อยเดี๋ยวมันไปตัดต่อมันเอง
เออใช่
ทางซ้ายทางขวา
แม่รู้แล้วแต่ยังไม่ได้กด subscribe ใช่ไหม
รู้แล้วแต่ไม่รู้จะไปกดตรงไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้
กำลังจะไล่เรื่องแสง
มันมีปุ่มมันมีปุ่มนี่ เพราะหนูว่าเคยดูไอ้พวกเนี้ย ก็เหมือนเราดูทำกับข้าวไงเขาก็ให้กด subscribe ไง
เหมือนเนี่ยเราจะไปเที่ยวหนูก็ต้องเปิด YouTube ดูว่าเขาไปกันตรงไหนยังไงอะไร
ต้นไม้บางหมดเลยไม่ตัดต้นไม้
ตรงนี้ต้นไม้มันบางเออเขานี่
นี่ดี
นี่ตรงนี้สวยจ้า
สวย
รีสอร์ทเอ้ยนี่ร้าน
นี่
อันนี้รีสอร์ทอะไรอ่ะเปิดให้บริการแล้ว
อาหาร ร้านอาหาร ร้านอาหาร
เหมือนทำใหม่เลยอ่ะ
เอ้ยมีหุ่นด้วยว่ะ
เนี่ยก็ทำใหม่ใช่ก็ทำใหม่เมื่อก่อนยังไม่มีนะเนี่ย
เหรอ
หน้าหนึ่งหน้าหนาวอ่ะ
ไม่เพิ่งจะมาครั้งแรกไงไม่เคยมาแล้ว
หนูเคยมาแต่นานแล้วนะ
ป่ามัน
พ่อจะเมื่อยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็แพนไปเรื่อยๆไง มันก็ทำให้เห็นนู่นเห็นนี่ไป มันเป็นหินปูนนะลูก
แต่เขาอันนี้คือเขาไม่ได้ระเบิดใช่ปะ
มันไม่ใช่ดิน
ไม่ไม่
ไม่อัน
มันเป็นของมันเอง
มันกัดเซาะของมันเอง
นี้เป็นตามธรรมชาติใช่ คือหินปูนนะมันจะมีลักษณะก็คือมันทำปฏิกิริยากับไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้ไงมันก็จะเป็นร่องน้ำอย่างเงี้ยเห็นชัดว่ามันเป็นหินปูนเนี่ย
จับได้สองอัน
คล้ายๆ
เออ
พอคาร์บอนไดออกไซด์มันรวมกับน้ำมันเป็นกรดไงกรดคาร์บอนิกอ่ะมันก็จะกัดกร่อนหินพวกนี้ให้เป็นร่องเป็นอะไรเงี้ย
เหมือนที่เป็น
ถ้าเป็นหินอื่นนะมันจะไม่เป็น
ไอเหมือนที่เราว่าเราจะไปถ้ำธนาคารที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันคือการ
หินงอกหินย้อยงั้นเหรอ
ไอ
ที่ไหนถ้ำนาคาไหน
ที่ถ้ำนาคาที่เราดูเมื่อคืนนะคะเจี๊ยบ
บึงกาฬบึงกาฬ
ที่บึงกาฬหลงอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็คือเขาเรียกว่าแกรนิตเหมือนกันใช่ปะ
แกรนิตกับหินปูนคนละอย่าง
อ้าวเหรอ
เออถ้าแกรนิตมันจะแข็งกว่า แกรนิตไงเป็นหินภูเขาไฟหนู
อ๋อ
แต่อันเนี้ยมันเป็นหินแปร
ถ้ามันนอนนะ
นี่อยากไปอันนี้นครนายกอ่ะข้างในอ่ะที่เป็นถ้ำอ่ะแต่เป็นวัดนะ
เดี๋ยวฉันจำได้หมดเลยเนาะถูกคืนครูหมดแล้วอะ
ชื่อวัดอะไรวะน่ะวันนั้นก็ดูทิ้งแล้วมีพญานาค มีพญานาคตั้งหลายตัว คนกรุงเทพไปเยอะเยอะ
นครนายก
เออนครนายกวัดอะไรวะเมื่อวานยังเห็นอยู่เลยวะ
เนี่ยแลนด์มาร์คบ้านมุงเลย
แลนด์มาร์ค
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแลนด์มาร์ค
มีป้ายด้วยเหรอ
มีป้ายเลย
มีเออแลนด์มาร์คบ้านมุง
น้ำมันท่วมอ่ะหนู
เคยมา
เนี่ยตรงเนี้
นิดเดียว
ยจะเป็นที่ถ่ายรูป
อ้าวเหรอตรงเนี้ยเหรอ
เออก็นี่ไงพิมพ์อยู่นี่ไง
เนี่ยเหรอ อ่าบ้านมุงนี่เป็นแนวอะไรวะเนี่ย
ตอนนั้นมาแรกๆกันนะคือหาที่กินข้าวไม่ได้ นี่ตรงนี้สวยจังขวามือนี่ ขวามือนี่สวย
ตอนนี้
ถึงแล้ว
นี่คือบรรยากาศ
เราต้องไปตรงไหน อันนี้คือร้านกาแฟใช่ไหมใช่
เนี่ยเหรอ
แต่เดี๋ยวหนูจะเข้าได้เข้านี้ก็ได้ร้อนไป
น้ำไปเข้าห้องน้ำก่อนเปล่าวะ
เอาวิบเข้าอยู่เลย เข้าได้ทีละคนไปทางนี้ก่อนก็ได้แม่ร้อน
แดดส่อง เท่าไหร่นะคะ 335ค่ะ 335ค่ะรับบัตรระวัง ขอบคุณค่ะได้หมายเลข4อ๋อมันจะต้อง หมายถึงว่าถ้าเราปักไปแล้ว เราจะออกมาไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นเราต้องรับกาแฟก่อน เดี๋ยวเราเอารอกาแฟก่อนแล้วเราถึงจะเข้าไปได้ไม่งั้นเรา
เฮ้ยมาเราชนกันเฮ้ยเฮ้ยต่อเราชนกันคนแก้วมัน
ชนกันเลยสว
เอาเลยครับ
ชนเลย อี
ได้ไหม
สำหรับตรงนี้ค่าผ่านทางเราจะเสียประมาณ 10 บาทนะคะ
โฆษณาใช่ไหม
ฮักเขาคาเฟ่นะคะ เป็นจุดชมวิวหรือจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เหมือนกัน ถ้าใครมาอย่าลืมมาแวะที่นี่นะคะ ก็ค่าเข้ามาชมในสถานที่นี้ก็จะอยู่ที่คนละ 10 บาท เราก็จะเข้ามาดูวิวได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟอาหารแล้วก็ห้องพัก ที่เราเห็นรถข้างล่างนั้นจะเป็นรถตู้ที่เขาเอาไว้นอนนะคะทุกคน คืนละ 800 บาท ถ้า
นอนเหรอ
มานอนกันใช่ แต่ถ้าเป็นบ้านเป็นหลังๆอะประมาณ 1,200ป่าดูจากคลิปมาเหมือนกัน
ถามแล้วเหรอ
แอบส่องรถตู้ได้ไหมว่าข้างในเขามีอะไรอ่ะ
มันแพนช้ามากเลย
คือแบบว่าเขาบอกห้ามเข้า
เปิดดูไม่ได้ใช่ไหม
เปิดดูไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่ให้เราเปิด อันนี้ก็จะข้างบนก็จะปีนขึ้นไปนั่งได้ เราว่าตอนกลางคืนก็คงโอเคอยู่นะ อากาศก็คงไม่ร้อนมาก
ปีนขึ้นไม่ได้เหรอไม่ได้
ก็ ไม่ได้หรอกเราไม่ได้จอง
โอเค
มันจะมีประมาณสัก4 ห้อง
เผื่อมีคนนอน
ที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังอื่นดีกว่า
ส่วนอันนั้นก็จะเป็นบ้านพัก ไปเราเดินข้ามไป
รถเมล์
แล้วก็รถเมล์แล้วก็จะ
ก็คือ ไม่ได้มอง
อันนี้ก็เป็นรถเมล์ขนาดเล็ก
ห้องพักเหรอ แต่เมื่อกี้เห็นเขาขึ้นไปแล้วนะ
อันนี้นอนได้กี่คนนะคะ
อะไรนะ ไหนอะ
อันนี้บ้านนี่คือนอนได้กี่คนนะคะ
ก็จำกัดสองคน
อ๋อ ก็คือเป็นเตียงเดี่ยว
เตียงเดี่ยวแล้วก็เป็นเตียง 3 ฟุต
อย่างอันนี้คืนเท่าไหร่อะคะ
ราคาเดือนนี้ 1,200ค่ะ
เดือน 1,200เสาร์อาทิตย์ได้ไหมคะ
เสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
แล้วถ้าแบบเป็นรถเป็นอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่คะ
เป็นรถอันนี้อยู่ที่900ค่ะ
แล้วก็คันแบบนู้น
800ค่ะ
ก็คือทุกที่นอนได้2คนหนูถ่ายจากกุซี่ได้เนาะ
ใช่ค่ะแต่เสริมได้
อะไรนี่อาบยังไงครับ
ก็เป็นขาสั้น
ไม่เขาปกติเขาแช่น้ำเฉยๆเขาไม่แบบ
เป็นขาสั้นเสื้อกล้ามอะไรได้
คือเขาจะไม่ค่อยมาแบบว่าใส่
คือไปถ่ายได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เออน่านอนน่านอน วันเสาร์อาทิตย์ก็ราคา1,200ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชอบชอบ
ขออนุญาต รีวิวให้หน่อย
ได้ค่ะ
คนเยอะไหมคะช่วงนี้
ก็เยอะค่ะ
เริ่มแล้วเนาะ
อ๋อ ก็จะเป็นแบบจากุซซี่
นี่วิว มันบังคับยากอะนะ ไม่ค่อยลงอะเฮ้ย
หนูนั่งถ่ายได้ไหม พี่ถ่ายได้ไหม อ๋อแต่เขาตู้เย็นไว้ข้างนอกเธอ พี่ก็ขอเขาแผ่นพี่ก็แผ่นแป้ง
รู้แล้ว
เออเขาตู้เย็นไว้ข้างนอก
แต่พี่กำลังจะถ่ายอ่างพี่
เฮ้ยแต่ 1,200ถือว่าไม่แพงนะทุกคน แล้วก็จะมีกากุซี่แบบนี้ให้เราไว้เป็นพ็อปถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ
โอ้ย แม่งเอ้ย
รอบหน้าต้องมานอนนะแบบ รอบนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมนอนนะ เฮ้ยแต่ก็โอเคอะ แต่บางคนเขาใส่ชุดว่ายน้ำแสดงแต่ว่าฟองสบู่เราต้องเตรียมมาเองใช่ไหม
ไม่ใช่ออก จะถ่ายวิวไอ้ตัวนี้
วิวสวยค่ะ
หนูว่าแล้วก็คือไอ้ตอนเช้านี่หมอกลง
หมอกลงค่ะ แล้วตอนเย็นก็มีค้างคาวออกจากถ้ำ เมื่อเช้าสวยมากพี่หมอก
อ๋อ คือหมอกจะแบบมาเรียกแบบนี้เลยปะ
รอบเลย
จริงดิเนี่ยเสียดายใกล้บ้านด้วย
ก็ในห้องก็ประมาณนี้ค่ะ
ใกล้บ้านด้วยอ่ะแล้วก็ไม่ได้ แต่ก็คือ1,200ก็โอเคนะ
แต่ว่าหลังที่สามอาจจะขาย1,400เพราะว่ามันเห็นวิวทั้งหมดมันจะสวย แต่ถ้ามาอย่างมาสองคนอ่ะ
อ๋อ
ที่มาสองคนอ่ะเห็นแดงบัสคันเหลืองอ่ะ วิวอย่างสวยเลยข้างในอ่ะสวยมาก
อันนั้นก็คือ 900 800 900เหรอ
อันนั้นมีห้องน้ำในตัว1,400เท่ากัน
อ๋อ1,400เท่ากัน อ๋อแต่อ๋อถ้าเป็นร้านพวกนี้คือเราต้องไปอาบน้ำข้างตรงข้างนอก
ใช่ค่ะ มีข้างห้องน้ำรวมข้างล่าง
อ๋อ ก็คือ800อันนี้คือเตรียมแบบว่าเดี๋ยวลงนะคะ เอาโทรศัพท์มือถือ iPhone ถ่ายจากุซซี่
นู้นเหรอ
เพราะว่ามัน1,400มีห้องน้ำไม่ตัวแล้วก็คือหมอกมันจะลงหนาหมดเลยไง คือถ้าได้มานะ ก็
จริงๆอยากจะขึ้นไปถ่ายแบบนู้น
นี่ไงเธอเราขึ้นได้ไหมคือเขาบอกเขาห้ามขึ้น
เพราะเห็นมีคนขึ้นไป
ไม่เขาเขียนว่าอะไรต้องถอดรองเท้าหรือเปล่า
ไม่รู้
ก็จะเป็นบ้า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 น อ๋อเขาบอกว่าอันตรายห้ามขึ้นเกิน2 คน
และเหมือนเดิมทุกครั้งเลยค่ะ ขออนุญาตส่งท้ายรูปสวยๆจากการเที่ยวครั้งนี้ของพวกเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณค่ะ